โอเคนะครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็พวกกรบอกมิชชั่นเคยนะครับหนึ่งสองก็สามสไลเยอะวันนี้นะครับเราก็จะไปคำชะโนดหรืออุดรกันนะครับซึ่งกลงน,นี้เนะีกก่ยก็มาทำอะไรหลังบ้านวะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันไปรถเลยนะครับโอเคทุยไปเสียงรบกวนเยอะนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมคือมันก็ ตอนนี้เป็นเวลาครับเที่ยง4ี่เดลยครับก็คือผมเนี่ยนะครับบัดถึงนี่ก็นอนหลับเลยครับยาวอยู่บนการเลยครับดาคือมาถึงนี่ประมาณตีหนึ่งเอ้ยจะมาทำไมอยู่ด้วยนะครับก็มาถึงนี่ประมาณตีหนึ่งนะครับก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับก็มาถึงนี่ตีหนึ่งนะครับก็ก็นอนยาวเลยนะคือเพียมากๆเลยคือขนาดไม่ได้ขับรถผมยังเพียนะครับดาก็วันนี้ครับแล้วก็อยู่กับ อ่าใช่เปิดเผยตัวตนหน่อยเขาคือใครเขาคือ c สเ s เยอร์นะครับก็เป็นพี่ชายผมเองนะเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องเขาไว้ให้นะครับก็วันนี้เนี่ยนะครับผมก็อ่าลีเล็กนะครับอ่คือพิ่งมาถึงเมื่อวานนะครับก็บรีแล็กวันนี้แล้วพรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะไปคำมชโนดนะครับถ้างั้น โอเคนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันเหมือนเดิมนะครับก็แล้วาอย่วันนี้ครับโอเคครับก็อันเนี้ยคือผมได้ยินนะครับเขาบอกมาว่ามันเป็นลูกอมนะครับที่เย็นนะครับก็อันนี้เนี่ยถ้าใครรู้นะครับก็บอกผมด้วยนะบางทีผมอาจจะจําผิดนะครับนะก็โอเคเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อได้เลยเจอตัวนี้ มันเป็นลูกอมที่เย็นที่สุดนยครับมันเป็นลูกอมที่เย็นมากๆากเลยครับอันนี้ก็น้องน้องนะเออนะเออ,เอ,อครับก็วันนี้ก็อยู่กับ c d f s e r i e นะครับวันนี้เราก็จะมาติดแฮชแท็กไอีด้วยฮ่าฮตอนนี้ะนอะ <c oughs> อ่า่าโอเคครับโอเคอุทาปรั่วคอยไปมาเดี๋ยวเราจะมาแข่งกินกันนะครับกับ c d f นะว่าใครจะบอกว่าทนเย็นได้นานกว่ากันนะครับขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกเลยครับเดี๋ยว ในงดก็มีอยู่นะคุณพี่ทิมอ,อ่ะอ๋อเอาไปเม็ดหนึ่งมันกินขนาดนั้นเลยเหรอวะท่านผู้ชมผมก็ยังไม่เคยกินนะเคยแล้ววะ่ะครับพร้อมแล้วนี่นสามสองหนึ่งหนาวคนเย็นคนเย็นต้องเล่นด้วยใช่ไหมเนะี่ย เย็นจิ่งเย็นจิ่งดูมิจูมเย็นจิงน่งโอ้โหเย็นเฮ้อมันจะถ่ายก็ขา,ายนะเย็นมากนะครับแต่ก็หวานนะครับมันหวานอยู่แต่มันหวานไม่มากนะครับนะเช่างหัวเราตัดได้ไหมวะเออช่างหน ก็เอาเป็นว่าเอาไงดีวัดก็เป็นว่าประมาณนี้นะอะลูกขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวเจ้าจะดิ้นิ้วไปคำชะโนดเลยนเอ้าวหายอ้าวหายหายอ้าวอ๋ออยู่มาขึ้บมาสามสองหนึ่งเร็ว อุ้ยเฮ้ยทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คำชะโนดแล้วนะครับก็ CDF นะครับสวัสดีครับทุกคนนะครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่คำชะโนดแล้วนะครับนะก็อ่ะโอเคเรารอลงทะเบียนเข้าไปข้างในนะครับใช่ครับผมรอรอน่าจะอีกประมาณเกือบชั่วโมงครับเดี๋ยวตอนนี้ไปกินข้าวก่อนดีกว่าเมื่อกี้ ข้าวกันนะครับก็ตอนนี้เนี่ยท่าน CTF นะครับเขาไม่ได้อยู่นะครับก็จะมีอยู่แค่ก็น้องผมนะครับเอาอันนี้อันไหนครับมาจากไหนเนี่ยก็บอกเนี่ยร้อยก้าวร้อยก้าวบอกก็แ้วก็เราด่าไม่ใช่หรอไอ้หนุ่มไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเนี่ยด่ามีโอเคแต่ก็ โอเคครับเดี๋ยวผมขอกินข้าคอร์ดนะครับซึ่งข้าวที่ผมสั่งไปก็เป็นข้าวมันไก่นะครับอย่าเอาก๋วยเตี๋ยวอ่ะข้าวมันไก่อ่ะรอกินข้าวมันไก่นะครับโอเคเดี๋ยวรอข้าวมันโอเคครับก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวที่ผมกินเนาะก็จะเป็นข้าวมันไก่นะครับแบบเอออันนี้อันนี้หยุดก่อนอันนี้หยุดก่อนอย่าอย่าอย่าแล้วก่อนก็เดี๋ยวจะมากินข้าวนะครับโอเคนะก็ นี่ก็จะเป็นข้าวมั่เออกลหื่อขนกรดกกระดกกรัดก็รดี๋ยระดูกกรดกกรากกรนดะดูนนะครัดูวดรกกนทด่วัดเลกกกะกระดระดระเราดกููร นะจุดเดินทางไปยังที่ไหนก็ไม่รู้นะรับผมไม่เคยมาของชิโนลนะครับก็ที่ยืนอยู่ตรงหน้าก็จะเป็นแม่ผมนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะตอนนี้ก็จะเดินทางเพื่อที่จะไปหาขบาวเหนียเนี่ซึ่งที่นี่มีตำนานมากกว่าคนับไม่่าจะเป็นพิยานาลี่ก็ตำนานผีจ้างหนังนะครับ ที่ไมไ่ขอบอกเลยแถวว่ามันน่กกากลัวมากๆนะ oh, <no. S 1> ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตเดินก่อนนะครับก็จุดน่าสนใจนะครับก็จะมีพวกวัดนะครับนะซึ่งวัดพวกนี้เนี่ยก็เป็นวัดที่อะไรนะครับก็ก็จะมีวัดนะครับตรงนี้โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนกันเลยเนาะโอเค เคนะครับก็ตอนนี้ก็อ<ๆ>ุ้ยกำลังเดินนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วเลยแต่ไม่ได้ถ่ายนะอ่ะนะครับก็มันก็จะเป็นต้นมะเดื่ออยัาษ์นี้ครับผมก็ขบบอก่แค่นี้นะครับถ้าใครอยากสัมผัสให้มาลองเองนะครับโอเคครับก็โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยมากนะครับก็เราจะเดินวนไปเนาะนะครับโอเคครับนะครับอันนี้ก็ ตอนนี้นะครับเราเดินมาถึง mm hmm. บ่อน้ำศักดิ์สิทธ mm ิ hmm. ์แล้วนะครับก็ตรงน,นี้ก็จะเป็นบอ่อน้ำศักดิ์สิทธ mm ิ hmm. เ์เนาะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็กำลังที่จะทำการเดินออกจากตำแหน่งนี้นะครับซึ่งก็ไปสักการบูชาไปสักการบูชาครับก็ไปสักการบูชามาแล้วเนาะนะครับยอ่อเดี๋ยวเราก็จะไปทัวร์กัน่อยนะรับก็นนี้จะเป็นทางกลับเนาะอันนี้ใครครับผม <c oughs> ก็เป็นน้องของญานนะครับก็แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพี่นะครับที่เขาชื่อ CTF ซึ่ี่บมบอกไปเลยครับก็กำลังเดินตามมาวันนี้วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราเดินทางกลับนะครับก็เลยได้มาเที่ยวเนาะส่วนเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้ไปเที่ยวนะครับอยู่แต่บ้านนะบ้านที่อยู่ดอบ้านที่อุดรนะครับก็คือผมเดินทางมาผมก็หลับเลยนะครับหลับยาวครับก็โอเคเนาะก็ เดี๋ยวเราไปเจอกันจุดปลายทางโอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ปลายทางนะครับแล้วก็อาจจะมีเสียงควนนะครัๆโอเคนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ออกมาณจุดปลายไปทางแล้วนะครับก็อ่าก็เดี๋ยวต่อไปนก็จะเดินทางนะครับไปดูทานตะวันใช่ไหมแม่ฮะอืมถ้าไม่มืดก่อนนะครับก็ถ้าไม่มืดก่อนก็อาจจะไป ก็ไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้นะว่าจะไปหรือเปล่านี่ครับแต่ก็ดอดูได้เลยโอเคครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้นะครับคือผมเนี่ยได้ทําการตัดคลิปอยู่นะครับแล้วก็ตอนที่ผมกลับมาครับจากที่นู่นเนี่ยตอนแรกผมว่าจะตัดคลิปนะครับตอนที่ผมกลับมาถึงบ้านนะคือผมเนี่ยนะครับอดไปนะครับนะ คือผมเนี่ยนะครับอดไปทางทุ่งทานตะวันนะครับก็เลยได้กลับมาบ้านนะกะว่าจะตัดคลิปแล้วก็อัดตอนปิดคลิปตอนนั้นนะครับแต่ก็ลืมนะครับผมตอนนี้ก็ล่วงเลยเวลามากว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับนี่ยนับตั้งแต่วันที่ผมอัดคลิปนะครับก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ลืมนะครับผมลืมโอเคก็นะครับก็เอาเป็นว่านะครับใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ทวิตกดซับสไครต์ให้ผมด้วยนะครับก็ สว่วนนี้นี่ครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ